ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องนอนของพี่โน้ตค่ะ ก็ให้ดูได้แค่ส่วนหนึ่งเนาะ นิดเดียว แล้วก็เจ้าของห้องอยู่นี่ค่ะอ่ะเห็นแวบๆเห็นอ่ามีห้องอันนี้มีมีเสื้อผ้านิดนึงไม่รกไม่รกอ่าอันนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาระบายสีตอนนี้กำลังตั้งกล้องอยู่ค่ะ เพราะว่าอยากเห็นผลงานตัวเองนะคะ ว่าระหว่างที่เราระบายสีเนี่ย มันจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง แล้วก็ตอนเสร็จออกมาจะหน้าตายังไง ก็เลยลองทำคลิปดูนะคะ เราซื้อของเล่นมาใหม่นะคะ เป็นตัวระบายสีนี่ ซื้อมาสองชุดเลยหนึ่งเซตเนี่ยมันจะมีข้างหลังนี้ ที่มีตัวเลขนะคะ เป็นสีสีเนี่ย อันนี้คือเขาให้เราระบายตามตัวเลข ดูเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็ต้องลองดูนะคะ ชุดนี้เนี่ยประมาณร้อยกว่าบาทเอง ก็เลยซื้อมาเล่นสองชุดนะคะ วันนี้จะเล่นกับพี่โน้ตค่ะ เสียงจิ๊กจิ๊กแจ๊กแจ๊กนี่ก็คือพี่โน้ตเอง ที่กำลังตั้งกล้องอยู่นะคะ รอถ่าย ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ ว่าจะเล่นยังไง
ตามที่เราได้บอกไปในต้นคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็คือชุดระบายสีที่เราซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต ชุดหนึ่งก็ตกประมาณร้อยกว่าบาท จะเล่นคนเดียวก็กลัวเหงา ก็เลยซื้อมาเผื่อพี่โน้ตด้วย ในเซ็ตเขาก็จะมีแผ่นผ้าใบสำหรับวาดรูป สี ภาพตัวอย่าง แล้วก็พู่กัน แต่ละสีก็จะมีหมายเลขกำกับอยู่ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสอง เขาให้สีเรามาสีละนิดเองอะแอบกังวลอยู่นะว่ามันจะพอหรือเปล่า ส่วนพู่กันจะให้มาสองด้าม มีขนาดใหญ่และขนาดเล็ก แล้วก็มีน็อตกับที่แขวนรูป ที่เอาไว้ให้เราแขวนรูปตอนทำเสร็จด้วย สิ่งที่เราควรเตรียมก็คือน้ำเอาไว้ล้างพู่กัน แล้วก็ทิชชู่เอาไว้เช็ด ผ้าใบที่เขาเอาไว้ให้เราระบายสี ดูใกล้ๆมันก็จะมีตัวเลขแบบนี้ ตัวเลขพวกนี้ก็คือเลขกำกับสีนั่นเอง พอระบายเสร็จหน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ วิธีทำก็คือให้เราระบายสีตามตัวเลขลงไปเลย ถ้าบนผ้าใบมีเขียนว่าเลขสี่ ก็ให้เราใช้สีหมายเลขสี่ แนะนำว่าอย่าเปิดหมด เปิดเฉพาะสีที่เราจะใช้ก็พอ เพราะไม่อย่างนั้นสีอื่นมันจะแห้ง พอดีเราติดต้องโทรคุยงานก็เลยทำช้า ส่วนพี่โน้ตไปไกลกว่าเราเยอะมาก ตอนนี้ก็ทำไปได้น่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ท่าทางจะยังไม่เสร็จง่ายๆ พี่โน้ตเลยขอตัวไปอาบน้ำก่อน พออาบน้ำเสร็จก็กลับมาทำต่อ เชื่อไหมคะ ขนาดพี่โน้ตหายไปเกือบชั่วโมง เรายังตามพี่โน้ตไม่ทันเลย ดูสิ ยังไม่จบกับพวกโทนฟ้าๆพวกนี้เลย ระบายสีพื้นที่ใหญ่ๆก็ว่ายากแล้ว เจอไอ้พวกเก็บรายละเอียดยิบๆย่อยๆเข้าไปนี่คือแบบปวดตามากอะ ปวดตาไม่เท่าไหร่ แต่ต้องมาปวดใจกับเวลาที่เห็นพี่โน้ตนำหน้าเราไปนี่สิ คือแบบยิ่งดูยิ่งท้ออ่ะ พี่โน้ตใช้เวลาไปประมาณเกือบสี่ชั่วโมงถึงจะเสร็จ ส่วนเราดูแล้วยังอีกยาวไกลเลยค่ะ
หลังจากที่ทำนะคะ เมื่อวานของพี่โน้ตเสร็จแล้ว ส่วนของเรา เย้ ตัวเลขเต็มเลย โห อันที่สี่ก็ยังเห็นตัวเลขอยู่ นี่นะคะ พี่โน้ตมาในลุคใหม่ แล้วเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือผลงานนะคะ
สรุปคือหลังจากนั้นเราใช้เวลาไปอีกสามวันแน่กว่ารูปมันจะเสร็จ เพราะรายละเอียดมันเยอะกว่าที่คิดมากๆ คือระหว่างที่ทำไปเราก็คิดตลอดเวลาเลยว่าทำไมพี่โน้ตถึงเสร็จเร็วในวันนั้นเลย แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ ไหนๆก็เสร็จแล้ว ใครจะซื้ออะไรแบบนี้มาเล่น เราแนะนำให้ดูดีๆก่อนนะ ว่ามีเวลาทำหรือเปล่า คือมันใช้เวลาเยอะมากจริงๆ ไว้ซื้ออะไรมาทำเล่นอีกจะรีวิวให้ดูอีกนะคะ วันนี้ไปแล้ว